สวัสดีครับผม มื้อนี้จะมาเฮ็ดลอบตั้งครับผม หรือรอบหอไอเฟลแหละครับผมเฮ็ดเพิ่มอีกอันนึงครับผม ผมเฮ็ดอันนึงแล้วไปดักแล้วเนาะใครที่ติดตามเบิ่งผมประจำสิเห็นครับผม โอ้ปลาเขาดีครับผมมื้อนี้สิเฮ็ดเพิ่มอีกอันนึงแล้วก็ FC ขอมาบอก ไอ้ธันวาขอวิธีทำให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่ามื้อนี้ก็เลยสิมาถ่ายเฮ็ดให้เบิ่งครับผม อ่ะ นี่ครับผมอุปกรณ์ครับผมก็สิมีไม้ไผ่แล้วก็สิมีตะข่ายครับผมมีเชือกไว้มัดแค่นี้แหละครับผม นี่ไม้ไผ่ลำเดียวครับผม ความยาวไม้ไผ่2 เมตรครับผม2 เมตรผ่าเป็นซี่ครับผมนี่ ผ่าเป็นซี่ซี่ซี่ ผ่าให้เหลือ2ขอหรือว่าขอหนึ่งก็ได้แล้วแต่ความสูงครับผมนี่ครับผมของผมสิเหลือไว้2ขอเอาไว้จับยก ความยาวครับผมยาว1 เมตรครับผม แต่ก็ ความกว้างครับผมความกว้าง90 เซนครับผม ขนาดกำลังพอดี มาเบิงวิธีขึ้นโค้งครับผมมานี่ ถ้าเป็นซี่ซี่แหละครับผมนี่ เอาเสือกพันจังน้อยครับผมป้องกันมันแตกเวลาเขากางออกเดี๋ยวมันติดแตกฉีก เดี๋ยวพันเลยครับผม นี่ครับผม พันเอาไว้ครับผมป้องกันมันแตกมันฉีก มาขึ้นโค้งเลยครับ นี่ ขึ้นโค้งไปเลย ตัวคานมันพยายามเอาไว้ข้างในนะครับเด้อไว้ข้างใน จังสิ มาเชือกมัดเลยครับ ความยาวได้แล้วครับผมความกว้างมานี่ เห็นบ่ เรียบร้อยแล้วครับผมขึ้นโค้งข้านล่างเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ กว้าง1 เมตร ยาว90 เซนครับผม จากนั้นข้านกลางครับผมบัดนี้นี่ จากนั้นมัดข้านกลาง รอบเลยครับผม ขึ้นขั้นกลางเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ขึ้นขั้นกลางเรียบร้อยบัดนี้ เอาไม้คัดครับผมไม้คัดสองข้างกับพ่อครับผม ข้างกว้างครับผม โอเค ใกล้แล้วใกล้เป็นรูปร่างแล้ว ตรงนี้เอาคัดกลางครับอันนี้คัดกากบาท กากบาท ขวางไว้เพื่อความแข็งแรงครับผม เรียบร้อยครับผม โค้งเฮ็ดโค้งเรียบร้อยแล้วครับผม ลอบตั้ง หรือลอบหอไอเฟลครับผม นี่ครับผม งานแฮนด์เมดครับผม อาจจะบ่สวยเลิศเลอเด้อครับเด้อ งานแฮนด์เมดเฮ็ดมือครับผม ถ้าเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับผม หุ้มตาข่ายครับผม ว่าหุ้มแบบใด แล้วก็ปากง่าครับผม มาขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ ขั้นตอนต่อไป หุ้มครับผม หุ้มรอบของเฮาครับผม ตาข่ายครับผม ใส่ตาข่าย 3 เส้น 4 เส้นก็ได้ครับผม แต่ว่าผมใส่ตาข่าย 4 เส้น เพราะว่าปลาน้อยมันสิลอดออกได้ครับผม เหลือแต่ปลาใหญ่ <laughs> นี่ครับผม หุ้มหมดเลยก่อนครับผม หุ้มหมด เดี๋ยวปากง่าค่อยเฮ็ดทีหลังครับผม มา ขั้นตอนต่อไปครับผม อันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเฮาเย็บรอบ เย็บพื้นมันก่อนครับผม นี่ เย็บพื้นก่อน วัดเรียบร้อยแล้วครับผม เย็บรอบเลยครับผม นี่ เชือกเย็บ เย็บ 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 รอบเลย เรียบร้อยครับผม เนี่ย วางพื้นเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม เฮาวางพื้นเรียบร้อยแล้วครับผม บัดนี้ข้างๆ มันนี้ครับผม หุ้มอ้อมเลยครับ นี่ ตาข่ายเฮาครับผม ตาข่ายของเฮา วัดอ้อมก่อนครับผม ให้พอดีแล้วค่อยเย็บ เรียบร้อยครับผมวัดเฮาวัดเรียบร้อยแล้วก็เย็บเลยครับผมก็เย็บตามขั้นเนี่ยครับผมเย็บจนรอบเลย สอดเขาทุกตาเลยครับผมพยายามสอดเขาทุกตา มันคอยบ่ห่างครับผม ตรงตีนนี่สำคัญครับ ตีนสำคัญขั้นตันปานตีมุดออก เย็บไปครับเรื่อยๆ เย็บรอบเรียบร้อยแล้วครับผมเมื่อเย็บรอบแล้ววันนี้เราก็มาวัดครับผม จับตะไคร่ให้มันตึงๆแล้วก็ตัดครับผม ตัดตรงที่มันในถึงกันนั่นแหละครับผม ที่ได้เย็บครับผมมันนี่ ตัดเรียบร้อยก็เย็บครับผมเย็บอีกรอบหนึ่ง ตัดเรียบร้อยแล้วครับผมที่เหลือนี่เอาไว้เฮ็ดปากง่าครับผม นี่ครับผม สิมาจอดกันด้วยจังสีเนาะ เขาก็มาทาบกันครับผม โอเค จากนั้นเย็บเลยครับผม ตอนเฮาเย็บครับผมบางทีมันสิยาวเนาะ ขันเย็บแค่ปลายมันสิย่านครับผมมันสิย่านเฮาก็ จุ่มเขาได้ครับผมจุ่ม <laughs> นี่ครับผม เขาก็ดึงขึ้นมาจัดมาให้มันตึงครับ ดึงตะไคร้เข้ามาจัดมาให้มันตึงแล้วก็เย็บเลยครับ ดึงมาครับดึงมาให้มันตึงครับผม รอบเฮาจังสิตึงดี ม้วนๆเข้าแล้วก็เย็บ ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดนึง เรียบร้อยครับผมนี่ตะไคร้เฮาหุ้มเรียบร้อยแล้วครับผมเย็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เหลือขั้นตอนต่อไปครับผมเฮ็ดปากง่าครับผมแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วครับผม แต่ว่า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดปากง่าครับผมบัดนี้ ปากง่าของเรา รอบใหญ่ผมสิเฮ็ดปากง่าสองทางครับผม ไผสิเฮ็ดสี่ทางก็ได้เด้อครับเด้อแต่ว่าผมเฮ็ดสองทางพอดีครับผม นี่ครับผม เศษตะไคร้ของเฮาเนี่ยครับผมเอามาเฮ็ดนี่ อันนี้สิเฮ็ดปากง่าครับผมความยาว40เส้นครับผม เอาจัก40เส้นพอดีครับผม ความยาว40เซน2ตัว ผมตัดมาพอดีแล้ว นี่ครับผม มันสิเป็นจังซี่ เอาก็เย็บครับผมเย็บให้มันติดกันให้มันเป็นกลมที่ยังปอกแขนน่ะ นี่ครับผม เย็บไปเลย ความกว้างเดี๋ยวค่อยเฮ็ดที่หลังครับผม ใช้ตัวช่วย <laughs> มีสองมือนึงใช้ตัวช่วย เย็บเรียบร้อยแล้วครับผมนี่จะเป็นเครื่องปอกแขนครับผม ปากง่าครับผมนี่ เดี๋ยวขอตัวเย็บอีกอันนึงครับผมเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดติด ได้แล้วครับผมปากง่าสองทางครับผมเรียบร้อย มาบัดนี้ ทางเข้าป่าครับผมทางเข้าบ้านป่า <laughs> นี่ครับผม ตัดเลยครับผมเอาให้เนื้อพื้นจักหน่อยครับผมเนื้อพื้นจัก20 เส้นกับพ่อครับผม20 เซน ตัดไปเลยเอาสีเอาปากกว้างขนาดไหน ประมาณนี้ครับผม อย่าติดพื้นนะครับเอาขึ้น20 เส้น ตัดแล้วครับผมเป็นช่องแล้วบัดนี้นี่ครับผมปากง่าของเฮาครับผมเอาเย็บติด นี่ครับผม ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับผมแล้วก็เย็บเลยครับผมนี่ เย็บรอบแล้วครับผมปากง่าทางเข้าป่าครับผม นี่อาจจะบ่สวยงามครับผมแต่ว่าทุกคนเอาไปทำอาจจะสวยงามกว่าผมก็ได้ครับผมนี่ผมเฮ็ดให้เบิ่งแบบรีบๆนี่ครับผม ปากง่า ได้แล้วครับผม บัดนี้โซนมันเอาเชือกร้อยครับผมร้อยเพื่อสิดึงมันสิได้ตึงครับผมนี่ เวลาเอาเชือกร้อยดึงออกมาก่อนครับดึงออกมาจังซี่ นี่ ดึงออกมา เนี่ยดึงออกมาเชือกร้อยครับผม เชือกร้อยครับผมกาว่าเงาๆเนี่ยครับผมนี่ ว่าหนึ่งครับผมนี่ เวลาร้อยครับผมนี่ ร้อยเข้าไปทุกตาเลยครับผมจังสิ เดี๋ยว เฮาจุ่มเอาได้ครับผมปากมันสิกว้างสิแคบเฮาจุ่มเอาได้ครับสิเอายาวปานใดนี่ก็จุ่มเขาจังซี่ จุ่มเขาจุ่มเขา มัดไว้ครับบัดนี้ ปล่อยสนไว้ครับผมปล่อยสนไว้จักศอกหนึ่งเอาไว้มัด ติดกับคาน นี่ครับผม ปล่อยสนเสือกไว้ครับนี่ จากนั้นทางนี้เขาก็ร้อยครับผมนี่ร้อย รอบเลยครับ ร้อยทุกตาเด้อ ร้อยให้ได้ครึ่งนึงครับผมนี่ ร้อยได้ครึ่งนึงแล้วอีกเศษนึงเขาก็ร้อยอีกทางนึงครับผมนี่ ร้อยสองทางเลยครับได้แล้วนี่เห็นบ่ นี่ เขาก็ แล้วแต่ความกว้างความยาวเขาเสียวส่ำใดครับกว้างก็ได้คันบ่กว้างเขาก็ ลูดเขาครับผมลูดเขาจุ่มไว้ นี่ จุ่มไว้มองกลางให้มันตึงๆ จัดให้ตึงๆครับเสือกให้เท่ากัน พอดีแล้วก็มัดครับผม ได้แล้วครับผมนี่เห็นไหมทางเข้าป่าครับผม ได้แล้ว โอเคนี่ สีเหลือส่วนไว้สองทางครับผมเอาไว้มัดข้างล่างมัดกระบุนตึงไว้ ยัดเข้าไปครับบัดนี้ ยัดเข้าไป มัดไว้ มัดใส่ข้านครับผมใส่ข้านแล้วก็มัดไว้ ได้แล้วครับผมนี่เห็นไหม ได้ทางนึงนะครับนี่เบิ้ง นี่ครับผม เวลาเข้าไปดักเข้าเอาเหยื่อล่อไว้ยังน้อยเนาะปลามันก็แลนอ้อมรอบครับผม วิ่งรอบเดี๋ยวก็มาเจอทางเขามันก็เข้าไปครับผมนี่ ว้านี่แหละโอเคเดี๋ยวเฮ็ดอีกข้างหนึ่งครับผมคือกัน มาครับผมอีกข้างหนึ่งครับผมเฮ็ดคือกันเลยครับผม นี่ง่าของเฮา ตัดเลยครับผม แบ่งกลางครับผมแบ่งกลางความสูงจากพื้น20 เซน ประมาณนี้ครับผม ตัดเลย
นี่ ได้ช่องแล้วเย็บมานี่
เรียบร้อยครับผม ลอบตั้งลอบแบบตั้งลอบหอไอเฟลครับผม เรียบร้อยโอ เค พร้อมลุยพร้อมหมานแล้วครับผมนี่ เรียบร้อยครับผม โอเคแจ๋วเลยครับผมคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ เอาไปเฮ็ดแนวทางเลยครับผมเอาไปเป็นแนวทางเลยเนาะ ก็เสริมเอาแต่ว่าก็เฮ็ดตามนี้แหละครับผมรับรองครับผมเยี่ยม ดักน้ำลึกได้ดักน้ำตื้นได้ครับผมนี่เฮ็ดปากหน้าสองทางผู้ใดเฮ็ดสี่ทางก็ได้ครับผมนี่เฮ็ดเรียบร้อย เฮาเอาเงียหลอกครับผมเวลาเงียหลอกเอาใส่ ตรงกลางครับผมหรือว่าห่อตะข่ายแล้วก็มัดแขวนไว้ได้ครับผม ลอบหอไอเฟล พร้อมหมานพร้อมลุยแล้วครับผมคลิปนี้ก็นี่แหละครับผมบ๊ายบาย ไปหมานไปหมาน